เมื่อกี้ผมคุยโทรศัพท์กับลูกค้านะครับ ลูกค้าปรึกษาว่า พี่มีน้องเป็นพนักงานบริษัทนะครับเพิ่งทำมาได้ปีหนึ่งรายได้ 15,000 สามารถซื้อรถคันไหนที่แบบว่าผ่อนสบายๆไม่แพงไม่เครียดกับภาระค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะครับ มอสขอแนะนำรถรุ่นนี้เลยนะครับ Honda Civic นะครับ ตัวนี้เป็น 1.8S นะครับ เครื่อง 1,800 140 แรงม้านะครับ ว้าวเลยนะครับ คันนี้จัดทรงเพื่อวัยรุ่นโดยเฉพาะนะครับผมสาวอายุ 17 ก็ขึ้นได้นะ ไม่ต้องไปซ้อนท้ายใครนะครับนะสำหรับคันนี้นะ มอสจัดโปรให้นะครับผมราคา 339,000 บาทน็อตไม่ขายนะ ลดไปเลย 50,000 นะครับ เหลือ 289,000 บาทนะ ให้น้องๆนุ่งๆใช้ไว้ใช้นะครับผมนะฮะคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะครับผมผ่อนเดือนละแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองผ่อนได้ถึง 72 งวดเลยทีเดียวนะครับ มาเรามาดูรอบคันกันครับ สีเดิมๆนะฮะ จัดทรงสวยแบบสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ขัดเคลือบสีมาอย่างดีนะครับผมกระจังหน้าโครเมียมนะครับโลโก้ Honda เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับผมและ ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะครับ และตัวนี้ไฟตัดหมอกนะครับผมไว้เวลาเดินทางมีหมอกเราก็จะได้แต่ว่าตัดหมอก ตรงเส้นสามารถมองเห็นเส้นทางระหว่างไอ้นี้ได้นะครับผมระหว่างทางเดินได้ และตัวนี้เป็นแม็กขอบ17 215 45 17 นะครับผมเป็นยาง แม็กลาย SSW กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ รอบทิศทางนะฮะและก็สามารถพับเก็บอัตโนมัติได้นะครับผม ตัวนี้ติดตั้งฟิล์มมาอย่างสวยงามเลยนะครับ บานหน้า 60 รอบคัน 80 นะครับ กันสาดข้างสวยๆนะครับ กันแดดได้แง้มมาหน่อยหนึ่งกันฝนสาดเข้าไปได้ด้วยนะครับผม ตัวนี้เป็นมือจับเปิดประตูนะครับผมแล้วก็มียางกันกระแทกด้านข้างมีโครเมียมสวยดูเป็นสปอร์ตนะครับผม งามแท้ๆนะฮะ เพื่อนๆน้องๆหนูๆนะครับ ที่อยากจะได้ รถรุ่นนี้ไปใช้นะครับผม ตอบโจทย์เลยนะครับผมแน่นอนที่สุดเลยแล้วราคาย่อมเยานะครับ พร้อม มีวารันตีให้ด้วยเนาะนะฮะ มาเรามาดูบั้นท้ายของน้องเขากัน นะครับ เป็นไฟเหลี่ยมแล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะสวยๆเลย นะครับ นะครับ เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยเป็นไฟเหลี่ยมแล้วนะครับผม Civic ตัวนี้นะครับ และมีสปอยเลอร์ด้านท้ายนะครับจัดทรงมาสวย มาดูข้างหลังกันนะครับ ตัวนี้มีหุ้ม มาอย่างเรียบร้อยเลยทีเดียวนะครับผม มีพรมหุ้มมาอย่างเรียบร้อย แล้วก็ ด้านหลังเนี่ยกว้างมียางอะไหล่ครบแม่แรงยังครบอยู่นะครับ เจ้าของดูแลดีมาก นะฮะ รีบๆมาเอาไปใช้ ไล่ฝ้าหลังยัง สวยอยู่เลยนะครับ เป็นเส้นๆเลยนะครับผม มอดคัดมาให้แบบว่าเน้นๆเลยสำหรับคันนี้แนะนำนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับ สำหรับคันนี้นะเป็นเครื่อง iVTEC นะครับผม เครื่อง 1,800 ซีซีนะครับ 140 แรงม้านะครับ เป็นเครื่อง 4 สูบนะครับ การสิ้นเปลืองน้ำมันเหรอ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็ ขับประมาณ 11-12 กิโลลิตรนะครับ ขับสบายๆนะครับ ได้อรรถรสในการขับขี่ รถใช้น้ำมันเพื่อนก็รู้อยู่แล้วว่าขับสนุกขับสนุกสนานขับมันนะครับผม เราไปดูภายในกันดีกว่า เรามาทวนโปรโมชั่นกันนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับ เอาไปเลยเพื่อนๆนะครับ ลดไปเลย 40,000 จาก 339,000 บาท เราลดเหลือ 299,000 บาทนะครับ เอาไปเลยฟรี warranty เครื่องเกียร์ 1 ปี หรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับ มี warranty กล่อง ECU และอะไหล่ 180 รายการ มีรถฉุกเฉินให้ 200 กิโลเมตร ฟรีกันไปเลย สนใจโทรหา น็อตจตุรพัฒน์ 0863352486 แล้วเจอกันครับ
Everyone like you. Everybody wants to be like you.
Everyone admires you. I wanna be like you. Everybody wants to be like you.